สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ มามามา ยำปลานิลฟูอีกแล้วค่ะพี่น้องเป็นเมนูที่กินบ่เบื่อ กินไม่เบื่อค่ะ มายำปลานิลฟูค่ะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาเอาอย่ามาอย่ามา ว้ายตายแล้ว ค่ะ ยำปลานิลฟู เฮาสิบ่ทันได้ใส่ไปหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีน้ำยำ หอมแดงแล้วก็มะม่วง ทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เป็นใบสะระแหน่หรือว่าอัน ผักชีใบเลื่อยเนาะเก็บอยู่ข้างเรือน ผักหอมเปรย์ไหม ค่ะ เนี่ยค่ะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันซื่อๆพี่น้องบ่มีหยังยากเลยมีแต่น้ำยำเพราะว่าในซองสิมีน้ำยำกับถั่วลิสงกับเนื้อปลาส่วนบักม่วงกับ หอมแดงให้หมู่เจ้าไปหาเอาทางหน้าเด้อ นี่ล่ะ ยำปลานิลฟู อร่อยมากๆ กินผู้เดียวเด้อพี่น้องนี่เขาบ่กินกินแต่ในดอก <laughs> กินแต่กับ มันสิเป็นซ่างอยู่ เดี๋ยวซิมมึงก่อนเด้อ ต้องน้ำยำบ่แม่นว่าเทจวกลงเที่ยเดียวเด้อพี่น้องต้องว่าต้องค่อยๆใส่ไปเที่ย ใส่หลายเกินไปผู้ผู้บ่มักเค็มก็สิว่าเค็มจั่งซี้นะ อืม พอดีค่ะ อืม ห่อหนึ่งแล้วก็บักม่วง บักม่วงครึ่งครึ่งลูก หน่วยบ่ใหญ่เด้พี่น้อง หน่วยบ่เท่ากำปั้นเด้ส่ำกำปั้นเด็กน้อยล่ะฉันเอาครึ่งหน่วยเนาะ บักม่วงแก้ว เนี่ยค่ะน้ำยำประมาณสามช้อนเนี่ย เนี่ยสามช้อนโต๊ะเนี่ย บ่เต็มดีปานใดดอก พอดีเลยเนี่ย ค่ะมากินนำกันมานี่ เฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ น้ำลายไหลเอาอีกจักคำก่อน <laughs> กินก่อนบัดนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ